สวัสดีค่ะ เจอกันสัปดาห์ละครั้งกับรายการภาษาฟินนิชวันละคำจากข่าวสั้นกับยัน finland วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ก็จะมาเสนอข่าวร้อนในสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องเกี่ยวกับมาตรการจำกัดการเดินทางที่ทางรัฐบาลก็ได้ร่างมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วก็เพิ่งเสนอให้รัฐสภาพิจารณาอนุมัติ รัฐสภาก็ได้เริ่มพิจารณาเมื่อวันที่ 26 ก็ใช้เวลาหลายวัน ก็ยังไม่เคาะสรุปสักทีหนึ่ง เพราะว่ามีความเห็นไม่เป็นเอกฉันท์นะคะ ว่านายกก็บอกว่ามันต้องจำเป็นจริงๆแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อที่จะลดการเพิ่มการติดเชื้อโคโรนาไวรัสของผู้คน ถ้ายอดติดเชื้อรายวันมันยังพุ่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย โรงพยาบาลสถานพยาบาลจะรองรับผู้ป่วยหนักไม่ไหว มันก็จะแย่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานการณ์การฉีดวัคซีนเนี่ยก็ฉีดได้เพิ่มขึ้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว อีกมุมนึงก็มองว่าถ้าเกิดว่าคนได้วัคซีนกันเยอะๆเนี่ย มันก็จะเริ่มมีภูมิ มันก็น่าจะลดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน ก็ถกกันไปถกกันมา แล้วก็มีการประท้วงกันที่เมืองตูรกูอีกว่าไม่ยอมไม่อยากให้มีการจำกัดการเดินทางนะคะ ก็ finland เนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตยเต็มใบ นั้นการจะผ่านกฎหมายที่จะต้องมาจำกัดสิทธิเสรีภาพประชาชนในการเดินทางออกจากบ้านเนี่ยก็ถกกันยาวหน่อย ต้องฟังเสียงรอบข้าง เรามาดูคำศัพท์กันค่ะ Eduskunta keskustelee liikkumisrajoituksista. Eduskunta on aloittanut keskustelun liikkumisrajoituksista. รัฐสภาได้เริ่มการอภิปรายเกี่ยวกับมาตรการการจำกัดการเดินทาง คำแรก Edustaa เป็น verb แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า represent หรือแทน คำที่สอง kunta ภาษาอังกฤษก็คือ commune หรือ municipality หรือ town ก็คือเทศบาลหรือเมืองนี่เอง คำที่สามพอเอาสองคำมารวมกันก็เป็น eduskunta ก็แปลว่า parliament หรือรัฐสภานั่นเอง คำที่สี่ aloittaa เป็น verbit แปลว่าเริ่ม ในที่นี้ on aloittanut ก็แปลว่าได้เริ่มมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็คือเขาก็ได้เริ่มคุยมาหลายวันแล้วแหละ คำที่ห้า keskustella เป็น verbit แปลว่าพูด คุย อภิปราย พอผันตามรูป minä keskustelen sinä keskustelet hän keskustelee ในที่นี้ eduskunta keskustelee ก็เป็นรูป hän ไป เป็นรูปเอกพจน์ไป พอมาใช้เปลี่ยนเป็นคำนามก็เป็น keskustelun ก็คือการพูดการอภิปรายนั่นเอง คำที่ 6 liikkuminen ก็คือการเคลื่อนที่ ก็มาจาก verbit liikkua ที่แปลว่า move หรือเคลื่อน หรือเดินทาง หรือไป คำที่ 7 rajoittaa ก็เป็น verbit แปลว่า restrict หรือ limit ก็คือการจำกัด แปลว่าจำกัด พอทำเป็นคำนามก็เป็น rajoitus ก็คือ restriction ข้อจำกัด ในที่นี้มันมีข้อจำกัดหลายๆข้อก็เป็นรูปพหูพจน์ไป คำที่มันลงท้ายด้วย us us เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็น uk ก็เป็น rajoituksia rajoituksia ข้อจำกัดหลายๆข้อ rajoitus ข้อจำกัด Hallitus antoi eilen eduskunnalle ehdotuksen liikkumisrajoituksista. Jos laki hyväksytään, ihmisten liikkumista rajoitetaan Helsingin seudulla ja Turussa. รัฐบาลได้มอบข้อเสนอให้แก่รัฐสภาเมื่อวานนี้เกี่ยวกับมาตรการจำกัดการเดินทาง ถ้ากฎหมายผ่าน การเดินทางของผู้คนก็จะถูกจำกัดในเขตเฮลซิงกิและเมืองตูรุกุ มาดูคำศัพท์คำที่ 9 Hallitus ก็คือรัฐบาลหรือ government ในภาษาอังกฤษ ก็เกี่ยวเนื่องกัน Hallita เป็น verb ที่แปลว่าบริหารควบคุมจัดการ Hallita Hallitus คำที่ 10 antaa แปลว่าให้ ให้ไปแล้วให้ไปเมื่อวานนี้ก็เป็น imperfect ก็เป็น antoi คำที่ 11 eilen ก็คือเมื่อวานนี้ คำที่ 12 ehdottaa ehdottaa เป็น verb แปลว่าเสนอ พอเป็นคำนามก็เป็น ehdotus ก็คือข้อเสนอ ehdotus ข้อเสนอ ehdottaa เสนอ คำที่ 14 laki แปลว่ากฎหมาย หรือแปลว่ายอดเขาหรือยอดของ พื้นที่สูงๆ นะคะไม่ได้ก็คือมีหลายความหมายนอกจากกฎหมายแล้วก็คือแปลว่ายอดของสิ่ง หรือสถานที่ คำที่ 15 hyväksyä verbi แปลว่ายอมรับอนุมัติ hyväksytään ก็เป็นรูป passiivi present คือได้รับอนุมัติ คือไม่ระบุว่าใครเป็นคนทำการอนุมัติ ก็เป็น hyväksytään อย่างในข่าวนี้ jos laki hyväksytään ก็คือถ้ากฎหมาย ได้รับการอนุมัติ หรือมีการผ่านกฎหมาย ก็เป็นที่รู้อยู่ว่า รัฐสภาเป็นผู้ผ่านกฎหมาย คำที่ 16 ตูรุกุ ก็คือเมืองตูรุกุเป็นเมืองหลวงเก่าของ finland ก็เป็นเมืองใหญ่ ทีนี้พอเขาบอกว่าจะจำกัดที่เขตเมืองเฮลซิงกิและเมืองรอบๆปริมณฑล รวมถึงเมืองตูรุกุ ตุรุกุก็ ที่เมืองตุรุกุก็จะผันรูปเป็น Turussa ก็คือตัวคอหายไป ก็เป็นซาซาก็เป็น Turussa ที่เมืองตุรุกุ Lain käsittely kestää useita päiviä. Liikkumisrajoitukset voidaan ehkä ottaa käyttöön pääsiäisen jälkeen. การประมวลจัดการกฎหมายเนี่ยมันใช้เวลาหลายๆวันเลย ข้อจำกัดเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยอาจจะ นำไปใช้ หลังช่วงวันอีสเตอร์ ก็คือหลัง สัปดาห์หน้าคือหลังวันที่ 5 เมษายนถ้าผ่านนะคะ มาดูคำศัพท์กันคำที่ 17 käsitellä ก็ käsi ก็คือแปลว่ามือเนาะ ดังนั้น käsitellä ก็คือการจัดการก็คือแปลว่าจัดการนั่นเองอะ käsitellä käsittely คำที่ 18 ก็คือ handling หรือ processing แปลว่าประมวล ประมวลกฎหมาย คำที่ 19 kestää แปลว่า jatkua ก็คือใช้เวลา ใช้เวลา kestää ใช้เวลานานแค่ไหน หลายวันเลยแหละ คำที่ 20 usea usea เป็น pronomini แปลว่า moni หรือแปลว่ามาก หลาย ทีนี้พอมันเป็น monikkopartitiivi ก็เป็นเปลี่ยนเป็น useita useita นี้เราก็ต้องใส่หน่วยด้วยว่ามันหลายชั่วโมงหรือหลายวันใช่ไหมหลายวัน วันก็คือ päivä päivä ก็คือวัน พอหลายวัน päivä ทำเป็น monikko ก็เป็น päiviä เป็นรูปเปลี่ยนรูปไปเป็น päiviä ก็แปลว่าหลายวัน นี่ก็อย่าไปสับสนกับชื่อคน เพราะว่าชื่อผู้หญิงฟินก็มีชื่อไปวินะคะ ทีนี้ชื่อคนเนี่ยมันก็จะขึ้นต้นด้วยตัวแปรตัวใหญ่ ดังนั้นเราก็สังเกตได้ว่าในรูปประโยคเนี่ยมันเป็นตัวเล็กมันก็คือไปเวียมก็คือแปลว่าวันนะไม่ใช่ชื่อคน คำที่ 22 ehkä แปลว่าอาจจะ maybe คำที่ 23 ottaa ก็คือ take หรือเอานะคำที่ 24 käyttöön เป็น adjective แปลว่า in place หรือ ottaa käyttöön ก็คือนำไปใช้นี่เอง คำสุดท้ายคำที่ 25 pääsiäinen แปลว่า Easter ก็คือเป็นวันสำคัญทางคริสตศาสนา วันที่พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก็ชาวคริสต์เขาก็เฉลิมฉลองกัน จำง่ายๆก็จะอยู่ใกล้ๆช่วงสงกรานต์บ้านเราปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 2 3 4 เมษายน ก็คือรัฐสภาเนี่ยก็กำลังพิจารณามาตรการการจำกัดการเดินทางอยู่ว่าจะเคาะออกมาใช้ ก็ถกกันนานนะ ก็ข่าวล่าสุดเย็นวันอาทิตย์ที่ 28 นี้ก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าอาจจะไม่ผ่านออกมา เพราะว่ามันอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็เริ่มฉีดได้มากขึ้นแล้ว แต่อย่างไรก็ตามก็รอดูกันไปนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามภาษาฟินนิชวันละคำจากข่าวสั้นกับยัน finland แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ